ใจพี่น้องนักวิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอแม่ลาน้อยนะครับ ก็ปฏิบัติหน้า
ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ แม่ลาน้อยนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งวันนี้ผมจะมาวิ่งเทรลนะครับ ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบงานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งวอร์มสักหน่อยนะครับ ก่อนปล่อยตัวครับ
เสร็จเรียบร้อยลงมาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินก่อนนะครับ
ที่จุดสตาร์ท บริเวณซุ้มสตาร์ทนะครับ มันจะมีเนินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักวิ่งที่อยู่ด้านหลังให้ยกเท้าสูงๆนะครับ
ซี พี สาม จะมีผู้ชายคนนี้รออยู่ ท่านต้องเจอผู้ชายคนนี้นะครับใน ซี พี สาม เพื่อที่จะติ๊กบิบอีกหนึ่ง
หน้าเส้นมีเนินนะครับ หน้าเส้นมีเนินระวังด้วย หน้าเส้นมีเนิน ขอให้มีความสุขครับ กับบรรยากาศของการแข่งขันวิ่งเทรลสนามที่สองอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วพบกันที่เส้นชัย
ตอนนี้เริ่ม เข้า เส้นทางเกษตรของ ชาวบ้านแล้วนะครับ แถวนี้ งานนี้ขาแรงเยอะมากครับ เปิดตัวกัน เพส สี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้กลุ่ม กลุ่มขาแรงนำผมไป หลายคนแล้วนะครับ ช่วงกิโลเมตร ช่วงกิโลเมตรที่สาม นะครับตอนนี้ ทะเลหมอกสวยมากครับ เส้นทางวิ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ สี่กิโลเมตรครับ สำหรับ เส้นทางในช่วงแรกก็ จะเป็น เส้นทางลัดเลาะ หมู่บ้านนะครับ เป็นทางลูกรัง ผสมคอนกรีต กำลังเข้าสู่ ช่วงกิโลเมตรที่ห้านะครับ เนินสลับซับซ้อน เนินน้ำเนิมนะครับ ตอนนี้ผ่านจุด ซี พี ที่หนึ่งมาแล้วครับ จากการ สอบถามน้องๆที่ ซี พี หนึ่งเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ อันดับที่แปดนะครับ ของทั้งหมด ตอนนี้ ข้างหลังก็ยังไม่เห็นอันดับที่เก้านะครับ ครับสรุปผมหลงทางนะครับไม่มีคนบอกทางตรงทางแยกเลยครับตอนนี้ได้ขึ้นรถย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ครับ
ไอ้แต่กี้ก็ตีวิ่งขึ้นนี่ก็
แม่นครับ
เออนั่นแล้วยังถามไอ้น่ะเนี่ยมันวิ่งลงเนี่ย
เออนั่นผมเลยไปจนถึงปากทางห้วยห้อมหมดแล้วครับ ตอนนี้ อันดับผม คงจะตกไปอยู่ที่ ยี่สิบสามสิบนู่นแล้วครับ เสียเวลาไป ราวๆสองสามกิโลครับ บริเวณนี้เป็น ป่าไม้สักนะครับ โหตรงนี้อันซีนมากครับ ทางก็ลงแบบโหดมาก วิวสวยนะครับ อือหือ โอ้โห ชันมากครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปบนโน้นอีกนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่สิบนะครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ เมื่อกี้ขึ้นมาจากด้านโน้นนะครับ โคตรไกล ครับตอนนี้ขึ้นมาถึง ซี พี สาม จุดกลับตัวนะครับ ที่อะไรอ่ะ แปดเก้า ไกลๆนั่นเห็นทะเลหมอกเนี่ยครับ
ครับ
นี่ checkpoint ซี พี สามนะครับ
อ๋อเมื่อกี้หลงไปนิดนึงนี่ใช่ไหมครับผมแต่สุดยอด
ครับอันนี้ ประมาณคนที่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
ประมาณคนที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ผมเหมือนกันเนอะแต่ก็เว้ยเหมือนกันนะเนี่ย
ผมนับได้ประมาณ แปดเก้าคนก็ได้สวนลงไปนะครับ
น่าจะประมาณนะครับ
โอ้ <laughs> ครับ โอ้ลงไปไกลขนาดเลยครับเดี๋ยวกี้อะ จากนี้จะเป็นขาลงไปเส้นทางเดิมนะครับ ขาลงนี่แบบโห ชันมากครับ แถมทางเป็น ลูกรัง เต็มไปด้วย ฝุ่นนะครับ ฝุ่นหนาเป็นนิ้วเลยครับ แต่พี่หมอครับ น้อยเดียวครับ ตอนนี้ออกมาเป็น เส้นทางถนนนะครับ ทำไกลก่อนครับ สองโลครับ โอ้โห เมื่อกี้ ที่หนึ่งของรุ่นนะครับ วิ่งผ่านไปบอกว่าผมเป็น ที่สองของกลุ่มอายุนะครับ ค่อยใจชื้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ถึง ซี พี ที่สี่นะครับ
ใช่เก่งมาก นับเป็นด้วยเก้าใช่ไหม เก้าหรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยถ้าเป็นหัวแซงโค้งหลังล่ะพี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
กลับตัวตรงนี้เลยนะครับพี่
ครับ
ทุกอย่างมีอยู่เนี่ยหมดเนี่ย
ยังมาเมื่อเพียไปหมดกลางกลางกองยังมาพอสำแฮนเหรอนะ
โทษนะ
ลอยเลยอ่ะ
อันนี้มันเย็น
อะไรก็ดีกรรม
ไปใครพร้อมจะไปต่อ
เอาเลยไปแซงโค้งเนี่ยโค้งลงเนี่ยลุยลุยลุยได้ฮิวเนี่ยไปเลยไปเลย หนูเราเอ่อคอยเช็คดูด้วยไอ้ไอ้น้ำอ่ะ ถ้ามันไม่ถึงของนักวิ่งก็นี่ดูด้วย เออถึงว่า โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ผมพยายามหูแต่ว่าต้องเหลียวมาพอ ถ้าแกร้อนความมาได้ชีวิตมึงเปลี่ยนมานั่น มึงจะกลายเป็นคนที่ต้องวิ่งหนีกูแตนเอาอะไรคะ
ขยะครับ
ถ้ามีจะได้มีนะคะตัวแรกเอาไปไว้แถวหน้าไปจานไปไว้แถวหน้า
ครับ อันนี้ลงไปเลยหรือว่าอย่างไรครับ
จับตัวนี่เลยค่ะเช็คหรือยังคะเช็คหมดยัง
เช็คแล้วครับ หนึ่งสองสาม
เดินทางปลอดภัย
ครับ หลังจากนี้จะเป็นขาลงอย่างเดียวยาวๆเลยนะครับ แดดร้อนมาก ครับ ครับ ไกลครับ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ขาลง ลงน้ำเฉยเลยครับ เป็นทางย้อนกลับทางเก่านะครับ ขาลงนี่ ลงยาวจริงๆเลยนะครับ โอ้ นอนนอน ออกมาทำไมกันเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้โดน เจ้าถิ่นขวางทางเรียกค่าคุ้มครองนะครับ เอายังไงแน่ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ อย่านะอย่านะ โอ้สภาพ เทลแดด แห้งแล้งมากครับ แถวนี้ไม่มีใครสักคนเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ตอนนี้ผมคิดว่าผม ทิ้งห่าง อันดับสามในรุ่น รุ่นของผม ออกมาพอสมควรนะครับ แถวนี้ ทุ่งหญ้าแห้งแล้ง สภาพถนนแถวนี้เป็น หินลอยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ แต่พี่หมอก็เอาอยู่ นี่ครับ ผมก็ตะคริวกินดิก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 นะฮะ นี่นะครับ ผมวิ่งมาเจอ ขาแรงใส่แตะพี่หมอเหมือนกันนะครับ
อ๋อลืม ลาวลาวแล้ว
สำหรับตอนนี้ก็ จ็อกสลับเดินนะครับ อากาศเริ่มจะ ร้อนขึ้น พอสมควรนะครับ เขาหายไปไหนหมด ตอนนี้ออกมา เจอถนนแล้วครับ เมื่อกี้ผมลงไปทางนี้นะครับ มาเจอ ซี พี หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี สุดท้ายก่อน จะเข้าเส้นชัยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ ซี พี หนึ่ง นะครับ checkpoint เรียบร้อยเดี๋ยว ผมจะ วิ่งไปต่อนะครับเหลืออีกประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับจะเข้าเส้นชัยนะครับ ไป ตอนนี้ มาเจอเนิน ซึมๆสุดท้ายก่อน จะ เข้าหมู่บ้านนะครับ น่าจะ เหลือระยะทางอีก ประมาณ ไม่เกินสามกิโลเมตรนะครับ มาโดน เนินเนิบๆนวดก่อนเข้าเส้นชัยนะครับ ตอนนี้เห็นตัวอำเภอเมือง แม่ลาน้อยแล้วนะครับ อีกไม่ไกลก็ จะ ถึง เส้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ครับ เย้ มาถึง ถนนทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ จากนี้จะเป็นทางลาดยางยาวๆจนถึงเส้นชัยนะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ สภาพโดน ตะคริวเล่นขาทั้งสองข้างเลยครับ น่องนี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะครับ ครับอีกห้าร้อยเมตรครับ
นะครับ นายแพทย์กิตวงน้อยครับสานายแพทย์สาธารณสุขอำเภอแม่ลาน้อยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ ครับตอนนี้มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
เรียนเชิญท่านนายแพทย์กิตวงน้อยครับด้านบนเวทีครับ
ครับ
เริ่มกันที่ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับได้แก่หมายเลข เอ ศูนย์ สี่ห้า
ครับ
ครับคุณธนาเพียงไพรชมครับ สองชั่วโมงหกนาที รับรางวัลเสร็จแล้วยืนรอด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาถึงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สามครับ สิบห้ากิโลเมตรชายครับได้แก่หมายเลข เอ ศูนย์ สี่ สี่ คุณทอมสันมหาวันครับ
เรียบร้อยนะครับ เข้า
สองชั่วโมงสามนาท
ที่สองของรุ่นสามีสิบสามเก้านะครับ
แล้วการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านจักริดเองชวนครับ ต่อด้วยรองมาถึงรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับได้แก่ ดี ศูนย์ เจ็ด หก คุณยุทธการมานะ สี่ชั่วโมงแปดนาทีห้าสิบสี่วินาที และนี่คือทั้งห้าอันดับครับในรุ่น D ครับ สามสิบกิโลเมตรชาย สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอขอบพระคุณครับว่าที่ร้อยเอกสันติพงษ์บุญยเลิศครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ให้เกียรติมอบรางวัลครับขอบพระคุณครับ
ครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิ่งเทรล สามสิบ กิโลเมตรวันนี้นะครับ นี่ครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
นักกีฬารุ่น F ครับตอนนี้ยังรายงานตัวไม่ครบนะครับ
โอเคครับ สำหรับอีพีนี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีพีหน้านะครับ
นักกีฬารุ่น F ที่ได้รับป้ายตำแหน่งครับ
สวัสดีครับ
และยังไม่ได้รายงานตัว